แซ่บไฟลุก ลำไย ไหทองคำ อวดความเซ็กซี่ นุ่งทูพีชตัวจิ๋ว เห็นแล้วไม้เรียวในมือสั่น ต้องบอกเลยว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวสุดแซ่บที่น่ารักและกตัญญูต่อครอบครัวมากๆเลยค่ะ สำหรับสาวลำไย ไหทองคำ ที่มีคิวงานแน่นตลอดทั้งปี ไม่ว่าลำไยจะเดินทางไปขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหน เธอก็ยังมอบความสุขเอนเตอร์เทนแฟนๆอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ลำไยยังอัปเดตความเคลื่อนไหวของเธอผ่านทาง ไอ จี ให้แฟนๆได้เห็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเธอกันอยู่ตลอด ล่าสุดลำไยได้โพสต์คลิปอยู่ในสระว่ายน้ำส่วนตัว ใส่ชุดทูพีซสีแดง อวดความแซ่บซี้ดเบาๆให้หนุ่มๆได้น้ำลายหก พร้อมลงแคปชั่นว่า ยายชอบสาวว่ายน้ำส่วนตัวส่วนตัว เจอความเซ็กซี่ของสาวลำไยเข้าไป ก็ทำเอานักร้องหนุ่ม เต๋าภูสิทธิ์วารินรัก ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์เลยว่า พิน ไม้เรียวมา แถมยังใส่อีโมจิหัวเราะสาวลำไยอีกด้วย